สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่กุรังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับเช่นเก่าเช่นเคยกับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์เรา นะครับนี่ตื่นเช้าได้เบียกร้ายตื่นสายได้เบียกหน่อยครับผม ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเด้อโกดังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ ที่รองรับ เจ้าภาพผู้ว่าจ้าง หมอดอกหมอรำนักดนตรีแดนเซอร์ นะครับรถแห่ นี่ก็เสร็จหมดแล้วครับเด้อ โอ้แน่นอนนะครับ นี่ครับห้องน้ำเขาก็มีให้เด้อนี่ครับผู้ใดสิมาจ้าง หมอลองหมอดำปุ่นห้องน้ำมีไว้ให้ ต้อนรับ สาม อาจารย์เพิ่นเปิดใบซื้อบ่ได้จังได น้ำไหมหรือเปิดใบจังซี่ น้ำอันนี้หรือเปิดร่องใบจังซี่บ่ได้จังได ครับ
ยาวปิดสิ
บอกคือเห็นบางสิไหมหรือเปิดใบซื้อบ่ ซื้อเรื่องปิดบ่ เรื่องปิดในอากาศแน่นี่เนาะ
ได้ครับ เพราะว่าเรา เข้าหนัก
โอ้ เปิดไปแล้วเนาะ ล็อกไว้พร้อมบ่
ไม่เคย
โอ้ไปให้เจ้าภาพมาเนาะโอ้ดีเลย สำหรับเจ้าภาพโดยเฉพาะเลยครับ ของ นี่ครับมื้อนี้ก็สิเป็นการทาสีกันครับโอ้นี่ครับเป็นห้องใหญ่นะครับห้องแอร์เลยครับเลือดทิศแอร์ครับไป ผมมานั่งจ้างหมอดอกหมอดำจิบเบียร์ไป คุยกันไปอยากได้หมอลำผู้ใดก็เลือกเบิ่งเอาฟังเบิ่งเสียงเอา แน่นอน นะครับทีม นะครับ ก็น้อยทีมงานก็สิเริ่มเอาของมาลงมาทาสีได้บาทนี่ ทาสีเปลี่ยนแปลนใหม่ ซ่อมแซมบำรุงตัวบาทนี่ก่อนแสดงออกการออกงานนี่ก็เดือนกันยาล่ะ กันยาก็เริ่มออกงานกันได้ ออนทอด2กับ15นี่11ก็ไปงานไกลๆครับ15อีกบ่ฮอดสิ้นเดือนเพิ่นบ่รำเสียงกลางบ้าน เดือนตุลาคิวงานยังว่างอยู่เด้อครับเด้อโอ้ว่าง มีงานเล็กกันหน่อยครับเสียงอีสานกะพุ่นละวันที่5ที่6ตุลาเพิ่นเปิดวง อีกบุกที่มือตู้ลำโพง ใหม่ของเราของ หมอรำเสียงอีสานก็จะมาถึงแล้วครับสั่งใหม่อย่างเดียวเลยครับ วาเทคครับทั้งแอมทั้งตู้เบสใหม่ แล้วก็ฝากไว้แสดงครับสำหรับรถแห่อุบลสายซาวครับยังว่างอยู่เด้อจอดคุณนะ บ่ได้เคลื่อนไปไสเลยเบิ่งรถคุณ นี่ก็อยู่อาจารย์ จอดอยู่ข้างนอกอะ 3-4 คันพอได้ครับนี่ บริเวณ แอมพาวเวอร์เตรียมนะครับเตรียม เพิ่ม แต่ละหน่วยแต่ละชุด แอมตัวไรบดีเอาลงมาเปลี่ยนตัวใหม่ขึ้นไป สองล้อเราก็ใกล้จะได้ไปใส่ป้ายไม้แหละใส่ป้าย หมอลำเสียงอีสานนะครับเด้อติดทางขางรถนี้นะครับเด้อ นะครับ ให้แล้วงามที่11นี่ก็มัน11กันยายนนี้เด้อครับจะสิไปติดสติ๊กเกอร์ว่าสั่น11นี่สิไปทดสอบแบบใส่เวที ก่อนทดสอบไปเลยอยู่ที่ อำเภอสิรินธรนะครับ หรือช่องเมฆคือตำบลช่องเมฆเป็นตำบลครับตำบลช่องเมฆครับผมอำเภอสิรินธรนะครับเนาะ โดยท่าน อาจารย์ พระสิ้นคิดหรือ พระสิ้นคิดเพิ่นสายาเพิ่นพระสิ้นคิดเนาะ เพิ่นจ้าง หมอดอกหมอดำไป ให้คนเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ หมอลำสิ่งพร้อมด้วยมุ่นแค้นแก่นคูน นี่ครับทีมงานเราก็ตื่นสามาหุงหาอาหารโดยเจ๊พร นะครับเราดูแลทีมงานดีนะครับตื่นเช้า หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำหุงเข่าหุงปลาทำอาหาร คำมากครับเฮ็ดกับแก้มกับอยากโอ้สุดยอดดีๆ ทีมงานออนต้องหูขับขนของขึ้นมาว่านี่ ตั้งระบบชุด จูนนะ จูนเรียบร้อยจูนระบบเสียงนะครับใหม่ ตู้เสียงกลางใหม่อเมเชอร์ครับผมตู้เบส ก็เป็นวาเทคข้างละ12ใบเสียงกลางข้างละ6ใบ ครับผม จะได้กะ ฝาก FC ไปซ้ำนี้แล้วครับเด้อ มักกะไรถึกใจกระแชกครับผม คลิปนี้ของไว้สามีเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับ